พรรคการเมืองไหนถอดเสื้อออกมาดิ พี่น้อง ที่มาเดินเข้าไปนั่งให้กันหน้าสน.ดินแดง วันนี้มาเช้าเช้ามาเยี่ยมกันหน่อยเว้ย ไม่ต้องให้ออกไอ้ตูอยู่ข้างในพี่น้องด้านหลังรอไม่หมด ไปปิดประตูตรงนู้น อย่าไปสนใจเรามาแบบสงบ แต่กระเบิด พี่น้อง ผมอยากดูหน้าสสพรรคเพื่อไทยหน่อย บางทีอาจจะมีตัวอย่าให้ออกพี่น้อง อย่าให้ออก พี่ที่หัวขาวๆอ่ะพี่อย่าท้าทายประชาชนสิพี่มาสมัครก็มาสมัครไปสิ พี่น้องนั่งลง พี่น้องนั่งลงแล้วไม่ต้องให้ใครออก ไม่ใช่ที่เลือกตั้ง ที่เลือกตั้งคือ พี่น้องเราต้องปรบมือให้กับตำรวจดีๆที่ยืนอยู่หน้านี้ปรบมือพี่น้องปรบมือ ต้องทำหน้าที่ของท่านไม่ใช่มาหาเรื่องพวกเราไม่ใช่มาตั้งข้อแม้กับพวกเราไอ้คนที่อยู่กับคนที่หมิ่นสถาบันไปถ่ายรูปอยู่ไงตั้งอาชีวะมันอยู่ข้างในหันหน้าไปจับมัน ที่ขายข้าวขาดทุนพี่น้องชาวไร่ชาวนาได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็บอกที่ว่าใครโกง เปิดเผยกันไป เอานโยบายมาช่วยกันให้เปิดเผยหน่อย
ไม่เป็นไรสบายใจ ว่าผมมาดีครับนะครับผมมาดีผมไม่คิดจะมาทำร้าย
พี่น้องให้ความร่วมมือหน่อยพวกเรายกแผงเหล็กมาตำรวจทำงานช้าไม่เป็นไรพวกเราทำกันเองก็ได้เว้ย เห็นหรือยัง งานตำรวจกัน ไม่ต้องออกตำรวจมากันก่อนนี่คุณไปยืนต้องเป็นหัวสักกระเบือยังไง เพื่อนตำรวจเฮ้ยใคร ของเราถอยมาของเราถอยมา คุณอย่าต่อล้อต่อเถียงกับมวลมหาประชาชนดิที่ใส่แว่นดำไม่ต้องออกก่อนไม่ต้องออกใครก็ไม่ต้องออกทั้งนั้นแหละเราก็ไม่ออก เราไม่ให้ออกเพราะพวกคุณน่ะชอบลักหลับเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อคืนน่ะเราก็เปิดโอกาสให้แล้วคุณอยากจะเข้าก็เข้า พี่น้องดูนะครับเมื่อคืนนี้เข้าไปยื่นใบสมัครพรรคประชาธิปไตยใหม่ตอนตี 3ชาติพัฒนาตี 3:30เรามาก้าวมา พี่น้องตำรวจขอร้องเถอะอย่าให้เขาออกมาเลยเดี๋ยวกลับพร้อมกันไม่มีปัญหา พี่น้องตำรวจดูหน่อยนะขอเถอะครับขอเถอะมวลมหาประชาชนก็นั่งอยู่กันตรงนี้ เพื่อนๆเราดูหน่อย เวียนบ้าอะไรมันนักหนาเว้ยปวดหัวเลยเว้ย ไปคว้างเลยไหม คุณลุง ถ้าคุณลุงต้องการยาเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวไปซื้อให้ ผมคุณลุง พี่น้องตำรวจเอาคุณลุงไปนั่งห้องแอร์เย็นๆก่อนไม่ได้มีอะไรกันเลย ไม่ได้มาขัดขวาง เราไม่ พี่น้องสื่อมวลชนครับ พี่น้องสื่อยังอยู่ไหมครับ วันนี้เรามาพูดด้วยความเป็นธรรมกันสักครั้งได้ไหม วันนี้พี่น้องสื่อมวลชนนี่คือโกหกประชาชนหน้าด้านๆ เราไม่ได้สาระสำคัญแต่เราต้องการสื่อที่เป็นธรรม เพราะฉะนั้น พี่น้อง ใครที่หิวข้าวข้าวกำลังมา เอาละให้คุณลุงแกออกสักคนหนึ่งถือว่ารุ่นพ่อเราแล้ว อย่าไปนั่นเลยปรบมือให้แก ให้แกขี่คอก็ได้ เอาเงียบหน่อยเงียบหน่อยคุณลุงครับอยู่วัดไหนครับคุณลุง คุณลุงสมัครวัดไหนขอให้โชคดีนะครับคุณลุงครับขอให้เป็นผู้